สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะพาล่องใต้ครับ ดูที่ว่าไปสายใหม่เส้นใหม่ระยะทางจะเท่าเส้นเก่าไหมครับพี่น้อง ติดตามเลยครับ นะครับพี่น้อง เริ่มต้นจากไปสุราษฎร์ครับ ต้องเข้าสุราษฎร์ก่อนอันดับแรก ต้องเข้าช่องสุราษฎร์ครับถ้าเข้าช่องระนองนี่ก็ภูเก็ตแล้วครับพี่น้อง ครับดูที่ว่าวันนี้ฝนจะตกตลอดทางอีกไหมครับ ไป ต่างจังหวัดรอบนี้ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก้อนเมฆก็เปิดอยู่ครับวันนี้ไม่ค่อยเท่าไรครับวันนี้เมฆไม่ค่อยหนา ออกมาเขต สวีแล้วครับตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับขับรถสะดวกแล้วตอนนี้ บรรยากาศเปิดแล้วครับ อาจจะทำเวลาได้อยู่ครับวันนี้ บรรยากาศข้างทางครับ สวยงามครับหลังฝนตก ครับดูบรรยากาศภูเขา เดี๋ยวมองเห็นภูเขามั่งครับวันนี้เพราะว่าฝนมันเริ่มหยุดตกแล้วครับ ครับตอนอยู่ในบ้านมีแต่น้ำกับฝน แต่มองมาข้างนอกนี่รู้สึกว่าบรรยากาศสดใสแล้วครับพี่น้อง ครับบรรยากาศแดดออกจ้าแล้วครับแต่รถก็หลายแล้วครับตอนนี้ รถเดินทางไปเหนือลงใต้นี่หลายแล้วครับ อากาศเปิดแล้วครับสะดวกแล้วครับตอนนี้ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จะวิ่งทางใหม่ครับเส้นใหม่ดูว่ารถจะติดหรือไม่ติดครับพี่น้อง ครับพี่น้องดู แยกไฟแดงนี่ว่ารถจะติดมาขนาดไหนครับพี่น้องดูที่ไฟแดงแรก ดูบรรยากาศฟ้าเปิดรถจะติดมาขนาดไหน ดูไฟแดงแรกครับพี่น้อง รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกครับ ธรรมดาครับธรรมดาปกติครับ ดูบรรยากาศขาลงใต้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาเขตหลังสวนแล้วครับเริ่มมีลงทุเรียนแล้วครับ แต่ไม่รู้ราคา ราคาเท่าไรไม่รู้วันนี้ เช้าๆยังไม่มีราคาแล้วมั้งครับ ลงก็ไม่ค่อยมากเท่าไรหรอกครับ ดู ลงไปเรื่อยๆ เขตหลังสวนเนี่ยลงทุเรียนจะหลายครับ โอ้ราคาไม่มีครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ลงทุเรียน เขตหลังสวน เริ่มมีหลายแล้วครับแต่ราคาไม่ค่อยมี รถก็เริ่มหลายแล้วครับเริ่มแออัดแล้วตอนนี้ ส่วนมากลงจะปิดแล้วครับมีไม่กี่ลงแล้วครับ นี่ครับ มาโซนลงทุเรียนหลายแล้วครับตอนนี้ ราคาอยู่สองร้อยครับ เอ บี อยู่ เอ บี ซี สองร้อย เอ ดี ร้อยยี่สิบ โอ้ราคาสูงครับใครมีทุเรียนตอนนี้ยิ้มได้เลยครับ ตกไส้ร้อยสี่สิบจัมโบ้แปดสิบโอ้โห ราคามหาโหดแล้วครับ แต่ใครมีทุเรียนขายรอบนี้นะสบายเลยครับ เป็นเสียใหญ่เลยครับ อันนี้ตกไส้ร้อยสามห้า นะครับเข้าเขตตลาดมรกตแล้วครับตอนนี้ ดูลงทุเรียนที่ว่า ทางตลาดมรกตนี่เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่ เอ บี ร้อยยี่ มีราคามีเท่าไรครับ สองร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบโอ้ราคา สูงครับครับพี่น้อง นะครับหมดเขตหมดเขตลงทุเรียนแล้วครับตอนนี้ก็ ต่อไปก็จะมีห่างๆแล้วครับ นี่ครับพี่น้องกำลังจะเข้าเขตสุราษฎร์แล้วตอนนี้ บรรยากาศฟ้าเปิด ทำเวลาได้ตรงเวลาดีครับตอนนี้ ตอนนี้เขา ครับพี่น้องบรรยากาศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์แล้วตอนนี้ เข้าสุราษฎร์แล้วครับ จะไปเกาะเต่าก็ได้ครับตอนนี้ อากาศแห้งดีครับทางนี้ทางสุราษฎร์อากาศเปิดครับ ไม่มีฝนเลย ท้องฟ้าก็เปิดครับพี่น้อง ให้ดูจังหวัดต่อๆไปครับจะมีฝนไหมพี่น้องดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ จะจะลองไปเส้นใหม่ครับเส้นสุราษฎร์ไม่ไปหรอกครับตอนเนี้ยรถติดหลาย เราจะวิ่งสายใหม่ครับ ลองดูว่า ระยะทางจะเท่ากันไหมครับกับสายหลัก นะครับไม่ต้องไปหาไฟแดงแล้วกันเลี้ยวหนีไฟแดงเลยครับพี่น้อง ไม่ต้องไปวังเวิร์ดไฟแดงว่ะ ชัยยาแล้วครับตอนนี้เขาในตลาดดูว่าตลาด รถจะวิ่งสะดวกไหมครับเข้าในตัวอำเภอเลยครับตอนนี้ ดูบรรยากาศ สองข้างทาง ว่ารถจะวิ่งสะดวกไหม โอ้สะดวกอยู่ครับ รถไม่ติดรถไม่ติด ครับพี่น้องรถออกจากตัวอำเภอมาแล้วครับตอนนี้ มาสายนอกแล้วครับ ต้องวิ่งสายล่างครับพี่น้อง เพราะวิ่งสายลักรถติดครับ ต้องหลีกเลี่ยงรถติดครับ รถไม่ค่อยมาครับสายเนี่ย ถนนก็กว้างโอเคอยู่ครับพี่น้อง ครับไปดูเขาครับพี่น้องตอนนี้ว่าภูเขามันจะอยู่ไกลขนาดไหนครับไปดูเลยครับพี่น้อง ดูบรรยากาศเอา จะสวยงามขนาดไหนครับพี่น้อง บรรยากาศภาคใต้ครับบรรยากาศภาคใต้ทางใต้ครับ รถไฟมีวิ่งสะดวกดีครับเหยียบได้เป็นร้อยครับพี่น้อง ป้ายเก้าสิบก็ไม่มีครับเส้นนี้วิ่งได้สบายครับ ถนนก็กว้าง สำหรับคนรู้ทางครับหนีรถติดครับ วิ่งสายสี่หนึ่งรถติดหลายครับก่อสร้างมันหลาย ครับเข้าเขตสุราษฎร์นครแล้วครับตอนนี้กำลังจะไป เข้าในเมืองสุราษฎร์ครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนอีกเส้นหนึ่ง สายล่างครับนี่เขาเรียกว่าสายล่างสายเลี่ยงเมือง ถนนก็โล่งดีครับพี่น้อง ไม่เหมือนสายสี่หนึ่งสายสี่หนึ่งรถติดอย่าง อย่างมากเลยทำเวลาก็ไม่ได้ เส้นนี้ทำเวลาได้สบายครับพี่น้อง รถก็ปกติครับ นี่ครับ ได้เลี้ยวซ้ายไปนครศรีธรรมราชครับตอนนี้ ลัดเลาะอย่างเดียวครับ สายตรงวิ่งยากลงวิ่งสาย สายเลี่ยงเมืองครับ รถก็ไม่ติดเลยครับวิ่งไปสะดวกดี ทำเวลาได้ดีครับเส้นนี้ รถไม่ติดครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เกียดแม่น้ำได้หลายแล้วครับตอนนี้ สะพานเริ่มมากแล้วครับ ถนนก็ครุขระอยู่หน่อยนึงครับแต่ว่ารถไม่ติด ถนนไปเรื่อยๆ สะพานก็เริ่มสูงไปทีละนิดละนิดแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศ เขตเลี่ยงเมืองสุราษฎร์ครับตอนนี้ บรรยากาศตรงวิวทิวทัศน์ก็สวยดีอยู่ครับพี่น้อง ก็พอมองสวยๆอยู่ นะครับตอนนี้ครับกำลังจะขึ้นสะพาน ศรีสุราษฎร์แล้วครับตอนนี้ จะไปการดิกครับพี่น้อง สะพานสูง สะพานสูง ที่สุดของของสุราษฎร์ครับตอนนี้ รถวิ่งสะดวกวิ่งคล่องดีครับ ครับมาเส้นนี้วิ่งสะดวกดีครับพี่น้อง นี่คืออากาศสองข้างทาง วิวทิวทัศน์ นะครับ ดูวิวเมืองสุราษฎร์ครับ มีภูเขา ล้อมรอบครับสุราษฎร์ สวยครับพี่น้อง ขึ้นสะพานเราเห็นวิวหมดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ครับชนบท บ้านๆครับ นี่ครับตอนนี้กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้านครแล้วครับ ไปสายนครแล้วครับ ลองดูครับเส้นนี้ว่ารถจะติดอีกไหมครับ ตอนนี้ขึ้น วิ่งระหว่างสุราษฎร์นครแล้วครับตอนนี้ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับสองข้างทาง ครับ เลี้ยวซ้ายเข้านครแล้วนี่อันนี้เขาเรียกแยกบางกุ้งครับ เลี้ยวซ้ายไปนครแล้วครับตอนนี้ ไปทะเลอันดามันไปทะเลอ่าวไทยครับ นะครับ บรรยากาศ แยกบางกุ้งก็มีสะพานใหญ่ๆอยู่ครับ ไปทางเรือเฟอร์รี่ก็ได้ครับเส้นนี้ดอนซักก็ได้การดิดก็ได้ได้ทุกอำเภอครับพี่น้อง อีกร้อยสามสิบสี่กิโลครับถึงจังหวัดนคร นี่ครับจะไปเกาะสมุยนครศรีธรรมราช ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เข้าเขตเกาะสมุยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ข้ามเรือครับพี่น้องยังวิ่งบนถนนอยู่เลย ฝนก็เริ่มตกแล้วครับเข้าเขตนครฝนเริ่มตกแล้วครับพี่น้อง ถึงแยกนอนซักแล้วครับพี่น้องท่าเรือเฟอร์รี่กันนครนี่ก็จะต้องไปนครอย่างเดียวครับพี่น้อง มาเข้าเขตนครแล้วตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝน เหมือนชุมพรเลยครับเขตนครนี่เริ่มมีฝนแล้วครับ เจอไฟแดงก็ต้องจุด หยุดจอดก่อนไปเคลียร์พื้นที่ใหม่ ครับบรรยากาศครับ ไปข้างหน้านี่ก็มีแต่เขาแหละครับเข้าเขตนครครับ เป็นเขา เป็นจุดๆอยู่ครับตอนนี้ภูเขามันหลายครับเลย ฝนก็เลยมีครับ ฟ้าก็มีคนเมฆหลายอยู่ครับตอนนี้ ครับมาเส้นนี้ก็รู้สึกว่าจะเร็วอยู่ครับพี่น้อง รถไม่ติดเลยครับติดเฉพาะตรงไฟแดง บนถนนนี่ลักๆไม่ติดเลยครับวิ่งลื่นดีครับ ถ้าวิ่งสายสี่หนึ่งเนี่ยเรียบร้อยครับติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดก็ก่อสร้างมันหลายครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเที่ยงเที่ยงครับพี่น้อง วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วตอนนี้บรรยากาศเที่ยงเที่ยง ไม่ได้มานานแล้วครับเส้นนี้ เป็นสิบสิบปีแล้วครับ กำลังวิ่งดูครับ ก็ยังสะดวกเหมือนเดิมครับ ยังได้รวดเร็วสะดวกเหมือนเดิม บรรยากาศก็ยังสวยเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า เขาหัวช้างมันคือมันคือช้างไหมพี่น้องดูเอาครับเนี่ยครับ เขาเรียกว่าเขาหัวช้างครับ ชาวบ้านเขาว่าเขา เขาหัวช้างแต่ดูบรรยากาศครับว่าคือช้างไหม นี่ครับ เหมือนช้างไหมครับพี่น้องดูเอาครับ บรรยากาศ เที่ยงเที่ยงครับดูครับ นะครับดูภาพเต็มๆครับพี่น้องเหมือนช้างไหมครับ ชาวบ้านเขาเรียกว่าเขาหัวช้างครับ บรรยากาศครับ ก็อยู่ใกล้ๆนะครับผมว่าก็อยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องเพราะว่า เป็นภูเขาเขาเรียกเขาหัวช้าง ครับดูใกล้ๆครับ ภาพใกล้ๆครับพี่น้องตอนนี้ เหมือนช้างสี่เชือกห้าเชือกเลยนะครับ ขอบเขต นครแล้วครับตอนนี้ของพื้นที่จังหวัดนครแล้ว หมดเขตสุราษฎร์แล้วครับ ตอนนี้เขาเขตอำเภอขนอมแล้วพี่น้อง วิ่งในเร็วครับทำเวลาได้ดีครับเส้นนี้ครับ นะครับบรรยากาศลงเขาแล้วครับตอนนี้ ความเร็วก็ประมาณแปดสิบครับความเร็วไม่ได้ครับ บรรยากาศครับลงเขาแล้ว เมื่อก่อนนี่ขึ้นอย่างยากเลยครับเมื่อก่อนนี่เส้นนี้ แต่วันนี้สะดวกแล้วครับพี่น้อง ภูเขาหลายครับช่วงนี้ เข้าเขตอำเภอขนอมแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ครับบรรยากาศ ภูเขาสูงริบๆแล้วครับ ครับ เราไปอีกสักพักหนึ่ง ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า ขนอมครับแต่นี่ไม่เข้าครับจะตรงไปนครครับ ตรงไปจังหวัดนครครับ นครศรีธรรมราช ไปถึงไปผ่านที่ชนนะครับผ่านวัดเจดีย์ไอ้ไข่ครับ แล้วก็จะเข้าเขตนคร เนี่ยครับเลี้ยวซ้ายไปนี่กับขนอมแล้วครับ ครับพี่น้องไปทางลัดแล้วครับ จะไปออก นั่นแหละครับแยก พัทลุงแหละครับเนี่ยมันจะมันจะไปออก จะไกลหรือจะไกลครับลองวิ่งดูครับพี่น้อง เสร็จลัดรถไม่ติด ทำไม่ลองไม่รู้ครับพี่น้อง แต่ว่าดูแล้วระยะทางก็น่าจะไกลกว่าอยู่ ประมาณห้าสิบหกสิบโลนี่แหละ กล้าเอานะแต่ว่าไม่ถ้าไม่ใกล้กว่ากันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยไกลถ้าว่าไกลนี่ก็เรียบร้อยเลยแหละ นะครับทางเส้นนี้ก็มีทุเรียนหลายอยู่พี่น้องเส้นนี้ เส้นท่าศาลานพิตำครับเส้นนี้ ทุเรียนหลายเหมือนกันครับ ทุเรียนกำลัง เริ่มจะเกแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังจะถึงจุดรวมแล้วครับตอนนี้ อีกประมาณสามสิบโล จะถึงจุดรวมแล้วครับ เนี่ยทางลัดครับหลุมไหลหลุมไหลครับแต่รถไม่ติด ก็พอวิ่งอยู่ครับพี่น้อง นัดเวลาได้หลายลง นัดเวลาได้ ทดเวลาได้หลาย ประมาณห้าสิบหกสิบโลครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ ครับบรรยากาศสองข้างทางในเขต จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าไม่รู้จักเส้นทางก็ไม่ต้องวิ่งนะพี่น้องมันหลงได้นะครับ อันนี้พอดีวิ่งประจำครับ ก็เลยพอรู้เส้นทางมีที่ไล่ครับพี่น้อง น้อง ถึง หล่อนแล้วครับ ไกลแล้วครับไกลเช็คระยะกิโลดูแล้วครับว่าจะไกลหรือไกลครับพี่น้อง รถก็เริ่มติดแล้วครับเพราะว่ามันมีก่อสร้างอยู่ นิดๆหน่อยๆครับ ฝนก็ตกรถก็ติดไฟแดงก็ติดกันอยู่บัดนี้ นี่ครับมานี่ครับมาใกล้ถึงทางแยกเรารู้สึกว่าฝนจะตกแล้วครับพี่น้อง แต่ดูแล้วระยะทาง ก็ประหยัดระยะทางไปห้าสิบกว่าโลครับพี่น้อง ถ้าวิ่งสายสี่หนึ่งก็วันนี้ก็ยังไม่ถึงนี่เลยครับ แต่ครับวิ่งสายในครับสาย ดอนสักสิชล ท่าศาลาครับ มาถึงแยกสวนผักก็ระยะทางก็ใกล้ครับไปหาดใหญ่ครับคนแต่ว่ารู้จักต้องรู้จักเส้นทางด้วยครับถ้าไม่รู้จักเส้นทางแล้วก็ ไกลครับพี่น้อง แล้วก็จะหลงด้วย ตอนนี้ฝนตกครับพี่น้อง เดี๋ยวจะดูตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับพี่น้องหมดฝนแล้วตอนนี้ ดูบรรยากาศฝนหยุดแล้วครับ จะได้ทำเวลาได้เร็วลง มาระยะทางก็ไม่ไกลแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เกือบแล้วครับเกือบถึงหาดใหญ่แล้วครับพี่น้อง พี่น้องถึงพัทลุงแล้วครับตอนนี้กำลังจะต่อไปหาดใหญ่แล้วครับ วันนี้ถึงเร็วครับพี่น้อง เรามาทางหลักครับ มาทางเส้นทางที่ว่าไกลที่สุดแล้วครับพี่น้อง ย่นระยะทางประมาณห้าสิบกว่าโลครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้องย่นระยะทาง ก็ถือว่าเร็วครับตอนนี้เริ่มรู้จักเส้นทางแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องได้ขึ้นสะพานสูงพัทลุงแล้วครับตอนนี้ แล้วก็อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ถึงหาดใหญ่แล้วครับพี่น้อง ทั้งฝนตกทั้งฝนไม่ตกทั้งแดดออกทั้งแดดไม่ออกนะพี่น้องเอ้ย ระยะทางห้าร้อยกว่าโล เหยียบแปดแสนเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย กะว่าให้ถึงเร็วๆดูครับพี่น้องจะถึงหาดใหญ่จักโมง ไปดูครับ ครับบรรยากาศ เข้าโค้งร้อยแปดสิบครับตอนเนี้ย ถ้าฝนไม่ตกมันก็ทำเวลาได้นะพี่น้องเอ้ยถ้าฝนตกเนี่ยโอ้ยช้า เหมือนอยู่ทุ่งสงมาสักพักเนี่ย ฝนตกอย่างหนักเลยครับทุ่งสง มองจะไม่เห็นถนนเลยครับนี่มาถึงพัทลุงกันเลยถนนโล่ง ฟ้าแจ้งก็เลยขับได้เร็วครับพี่น้อง ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับเกือบถึงหาดใหญ่แล้วครับถึงสี่แยกคูหาแล้วครับตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานแล้วครับพี่น้อง อีกประมาณไม่กี่โลก็จะถึงหาดใหญ่แล้วครับตอนนี้ วันนี้ย่นระยะทาง ได้หลายครับเพราะว่ามาทางลัด เพราะว่ารู้จักเส้นทางมันจะเร็วครับพี่น้อง ถ้าวิ่งตามสายหลักเนี่ย รถมันจะติดครับถนนก่อสร้างมันหลาย ตอนนี้ก็ถึงสี่แยกคูหาครับสะพานก็สร้างเริ่มจะเสร็จแล้วพี่น้อง อีกสักแป๊บก็ถึงหาดใหญ่แล้วครับพี่น้อง ดูครับว่าถึงหาดใหญ่เลยจักโมงกันแน่ครับพี่น้อง นี่ครับ ถึงแยกหาดใหญ่ควนลังแล้วครับพี่น้องตอนเนี้ย ถึงแยกเข้าบ้านแล้วครับ ครับคลิปนี้ขอไปคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย